นะครับเรื่องแรกก็ย้อนกลับไป วันที่ 23 กลางคืนนะก็มีข่าวออกมาว่าที่ดิน แปลงหนึ่งนะครับในถนนสุขุมวิทเขตคลองเตยเนี่ย ได้มีการมอบให้เป็นที่สวนสาธารณะแล้วนะครับ แล้วก็ ในตอนเช้าวันที่ 24 นะครับท่านผู้ว่าก็โทรมาคุยกับผมนะครับ ตอนเช้าๆบอกว่าให้ช่วยปลัดช่วยเช็คเรื่องนี้ให้ละเอียดหน่อยว่าเป็นมายังไงอะไรยังไง นะครับ เช้าวันนั้นผมก็เชิญ สำนักการโยธานะครับแล้วก็สำนักคลังโดยกรรายได้ แล้วก็สำนักกฎหมายนะสำนักปลัดมาคุยกันว่าเรื่องนี้เป็นยังไงนะครับ สุดท้ายนี่เราสรุปกันก็แบ่งกันไปทำงานนะ3ด้านนะครับด้านแรกก็ ให้สำนักการโยธาเนี่ยไปดูรายละเอียดของเรื่องแบบก่อสร้างการขออนุญาตก่อสร้าง สิ่งต่างๆดูให้ละเอียดนะครับแล้วก็มีหนังสือแนะนำทางบริษัทไปว่ามีการร้องเรียนเรื่องแบบนี้นะ ก็ให้คิดดูให้ดีว่าจะหยุดก่อสร้างไหมหรือจะชะลอการก่อสร้างไหมเพื่อรอผลก่อนหรือจะดำเนินการต่อไปก็แล้วแต่บริษัทนะครับโดยความห่วงใยโดยความปรารถนาดีของกรุงเทพมหานครนะครับ เรื่องที่2ก็กองรายได้ให้ไปดูว่าการเสียภาษีเป็นยังไงบ้าง นะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับสุดท้าย ก็คือเรื่องของข้อกฎหมาย นะครับศาลสั่งยังไงแน่นะครับคำพิพากษาเป็นยังไงก็ให้ สำนักกฎหมายเนี่ยไปคัดคำพิพากษานะครับ สุดท้ายพอ วันอาทิตย์วันจันทร์นะก็ไปยื่นขอคำพิพากษาช่วงเย็นๆก็ได้คำพิพากษามานะครับเราก็มาประชุมอีกรอบหนึ่ง นะครับโดย ฝ่ายกฎหมาย นะแล้วก็สำนักการโยธา ก็ มีความเห็นนะมีความเห็น ที่ดินแปลงนี้ได้เสียภาษีถูกต้องนะตลอด3ปีที่ผ่านมาที่ย้อนหลังไปดู3ปีก็เสียที่ดินถูกต้อง ใบอนุญาตที่สร้างมาตั้งแต่ต้น ก็เราไม่มีคำพิพากษาฉบับนี้นะทางฝ่ายโยธาบอกก็ได้อนุญาตไปเรียบร้อยนะครับ จะสร้างเมื่อไหร่เสร็จเมื่อไหร่ยังไงรายละเอียดผมไม่ทราบนะครับรายละเอียดผมไม่ทราบ อีกเรื่องหนึ่งคำพิพากษานะครับคำพิพากษาเนี่ยออกมามีคำพูดนะครับคำพิพากษามีส่วนหนึ่งเขียนว่า นำที่ดินพิพาทมาก่อสร้างเป็นสวนสาธารณะเพื่อให้ประชาชนใช้พักผ่อน นะครับในคำพิพากษานั้นนะครับ มีส่วนนี้จริงนะครับมีส่วนนี้จริง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับไม่รู้ว่าคำแถลงของผู้แถลงเป็นยังไงรายละเอียดเป็นไงเราไม่ทราบรายละเอียดเบื้องต้นนะครับ ในความเห็นของผมเนี่ยก็เลยบอกให้ทางสนย.ตั้งเรื่องมาใหม่ นะครับว่าเรื่องนี้เป็นแบบนี้แบบนี้นะครับผมก็จะได้มอบหมายให้ สำนักกฎหมายนะครับตั้งกรรมการชุดหนึ่ง ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการสอบสวนเกี่ยวกับการบุกรุกที่หรือทางสาธารณประโยชน์ พุทธศักราช 139 ซึ่งเป็นอำนาจผมในการแต่งตั้งผมก็จะตั้งสอบ กรณีที่แปลงดังกล่าวให้ละเอียดเลยนะครับเพื่อความยุติธรรมของทุกคนนะครับสำคัญที่คุณต้องความยุติธรรมของผู้ถูกร้องนะ เป็นสำคัญเพราะว่าเขาก็เสียผลประโยชน์แล้วตอนนี้ก็ไม่กระจ่างชัด นะครับกับการชุดนี้เดี๋ยวก็จะมอบให้ทางเขตนะทางผู้อำนวยการเขตแล้วก็ทางโยธาทางสำนักกฎหมายซึ่งเป็นทีมตามกฎหมายเลยทำ น่าจะสอบสวนไปนะครับ ให้เกิดความกระจ่างกับพี่น้องประชาชนทุกคน นะครับเรื่องนี้ก็น่าจะมาจบในส่วนของผมที่รับผิดชอบมาหน้าเท่านี้ ตอนนี้หนังสือของสำนักการโยธาจะถึงผมวันนี้แหละเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมอบ ให้ครับทางสำนักกฎหมายตั้งกรรมการขึ้นมานะครับ